กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดิน มุ่งมั่นบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ด้วย สี่ โครงการหลัก โครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางส่งเสริมการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ สร้างเกษตรกรรมยั่งยืน โครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานหรือบ่อจิ๋ว เพิ่มประสิทธิภาพกักเก็บน้ำ บรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง โครงการ Zoning by AgriMap ปรับเปลี่ยนการผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่ไม่เหมาะสม ไปสู่การผลิตสินค้าชนิดใหม่ที่เหมาะสมสอดคล้องกับพื้นที่ ลดต้นทุน เพิ่มรายได้ และโครงการเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เตรียมความพร้อมกลุ่มเกษตรกรในระบบการผลิตเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม สู่การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส กรมพัฒนาที่ดิน ทีมดี ทีมพอดอ น้ำหนึ่งใจเดียวกันสู้ภัยโควิด สิบเก้า
คุณผู้ชมคะในยุคนี้นะคะการทำการเกษตรเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วค่ะเพราะว่าเราสามารถหาองค์ความรู้ได้นะคะโดยเฉพาะในรายการคนไทยหัวใจเกษตรรายการที่มุ่งมั่นพัฒนาในการสร้างเนื้อหานะคะให้คุณผู้ชมได้ติดตามและให้การทำการเกษตรเนี่ยเป็นเรื่องง่ายไม่ง่ายอย่างเดียวนะคะทำแล้วต้องประสบความสำเร็จด้วยไปติดตามเรื่องราวดีๆที่ทีมงานนำมาฝากกันค่ะ
จังหวัดตราดแหล่งหาดสวยน้ำใสที่ใครๆก็ตกหลุมรัก เช่นเดียวกันกับทุเรียนหมอนทองเขาบรรทัดที่ไม่ว่ามากี่ครั้งก็พลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ ก่อนที่จะไปกินทุเรียน ขอพามารู้จักกับจังหวัดตราดก่อนนะคะ ตราดเป็นจังหวัดชายฝั่งทะเลของทางภาคตะวันออกของไทย มีเนื้อที่ประมาณ สองพันแปดร้อยสิบเก้า ตารางกิโลเมตร แหล่งปลูกทุเรียนที่จังหวัดตราดจะปลูกมากในอำเภอเมืองตราด อำเภอเขาสมิง อำเภอบ่อไร่ อำเภอแหลมงอก และอำเภอคลองใหญ่ ที่โอบล้อมไปด้วยชายทะเลและเทือกเขาบรรทัดค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณวินัยขยันยิ่ง หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต สำนักงานเกษตรจังหวัดตราดค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อยากทราบความเป็นมาของทุเรียนหมอนทองเขาบรรทัดหน่อยค่ะ
ครับ นะครับ ก่อนอื่นต้องทราบนะครับว่าเขาบรรทัดเนี่ยเป็นเทือกเขาที่กั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา
ค่ะ
นะครับ ทิศตะวันออกจะเป็นเทือกเขาบรรทัด ทิศตะวันตกจะเป็นทะเลอ่าวไทยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ขนาดระหว่างเอ่อของสวนทุเรียนทำให้ทุเรียนหมอนทองเขาบรรทัดเนี่ย จะออกดอกก่อนที่อื่นจังหวัดอื่นนะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ก่อนแล้วโดยเฉพาะเฉพาะสภาพดินเป็นดินค่อนข้างเป็นทรายนะครับทุเรียนจะมีรสชาติที่ดีนะครับก็คือจะมีความ
ค่ะ
หวานมัน
หวานมัน
นะครับ กลิ่นหอมเนื้อจะแห้งเนื้อแห้งจะเหตุเพราะว่า ในช่วงเก็บเกี่ยวนั้นตั้งแต่เดือนมีนาคมเนี่ยปริมาณฝนยังน้อย
ค่ะ อืม
นะครับถ้าปริมาณฝนที่เยอะขึ้นมากขึ้นเนี่ย น้ำในเนื้อของทุเรียนก็จะมากทำให้รสชาติเนี่ย
จืดลงใช่ไหมคะอาอย่างนี้นี่เอง
ลดต่ำใช่ครับ
แล้วเอ่อมีการจด จี ไอ ด้วยไหมคะ
เอ่อ จี ไอ นะครับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเนี่ยก็ร่วมกับทางทางพื้นที่ทั้งสามอำเภอเนี่ยก็ได้ยื่นขอไปที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ
ค่ะ
แต่อยู่ระหว่างการพิจารณาของกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ทางเกษตรจังหวัดเนี่ยมีการส่งเสริมเกษตรกรยังไงบ้างคะในเรื่องของการรักษาอัตลักษณ์ของทุเรียนหมอนทองเขาบรรทัดหรือว่ามีการส่งเสริมในเรื่องของการขายการตลาดหรือว่าการส่งออก
อืม โอเคนะครับในการส่งเสริมเกษตรกรเนี่ยเราที่ตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่นะเราก็ตั้งเป็นแปลงใหญ่กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ทุเรียนนะครับคือแปลงใหญ่ก็หมายความว่าเกษตรกรหลายๆรายมารวมกัน
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านการผลิตเรื่องการเรื่องเทคโนโลยีรวมถึงการจำหน่ายในการหาเครือข่าย
ถ้าใครมาที่ตราดแล้วไม่ได้ชิมทุเรียนหมอนทองเขาบรรทัดเนี่ยถือว่าเหมือนยังมาไม่ถึงเพราะว่าทุเรียนเนี่ยมีรสชาติหอมหวานมัน
หวานใช่เนื้อแห้ง
นะคะรสชาติเป็นเอกลักษณ์มากๆแล้วที่สำคัญคือเนื้อแห้งเพราะว่าเก็บเกี่ยวได้ก่อน
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่
ก่อนฤดูฝนนั่นเอง
ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณพี่วินัยมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
ทุเรียนหมอนทองเป็นพันธุ์ที่เกษตรกรนำมาปลูกมากที่สุดในจังหวัดตราด ทั้งอำเภอเมือง อำเภอบ่อไร่ และอำเภอคลองใหญ่ มีพื้นที่ปลูกมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไร่มานานกว่า สี่สิบ ปี เพราะว่าทุเรียนหมอนทองเนี่ยมีราคาที่สูง น้ำหนักดี และด้วยจังหวัดตราดมีพื้นที่ติดทะเลและภูเขา ทำให้มีไอทะเลและแร่ธาตุจากแนวภูเขาบรรทัด ภูเขาที่มีความอุดมสมบูรณ์ ผสมผสานกับอากาศร้อนชื้นและฝนที่ตกสม่ำเสมอรวมไปถึงสภาพแวดล้อมปลอดจากสารพิษ เพราะไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณคงคริสกล่อมสังหรือว่าพี่สุ ประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด สวัสดีค่ะพี่สุ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยพอมาถึงที่เนี่ยต้องบอกว่าลักษณะแปลงไม่เหมือนกับสวนทุเรียนที่เคยเจอมาเลย อันนี้เรียกว่าการปลูกแบบไหนเหรอคะ
เขาเรียกว่าการปลูกแบบ ยกโคกฮะ
ยกโคก
ครับเพื่อให้มีการระบายน้ำดีนะเพราะทุเรียนไม่ชอบแฉะนะครับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้กี่ไร่ล่ะคะ
ทั้งหมดแปลงนี้ก็สามสิบไร่ครับผมแต่พื้นที่ปลูกจริงร้อยกว่าไร่ครับ
อ๋อ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะร้อยกว่าไร่เนี่ยให้ผลผลิตเยอะแค่ไหนคะ
ครับผม ก็อยู่ที่ร้อยแปดสิบตันไม่ถึงสองร้อย
ร้อยแปดสิบตันนะคะมีเคล็ดลับอะไรไหมคะในการปลูกการดูแล
ปีหกสาม คือผมจะใช้แคลเซียมเดียวในช่วงขยายผลเป็นหลักครับก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยทุเรียนเขาจะ
ค่ะ
เนื้อเขาจะดีมากมีความละเอียดดินก็เป็นปัจจัยหลักเลยครับเพราะดินนี่ต้อง
ค่ะ
pH ก็ต้องเป็นกลางฮะ
ค่ะ
เหมาะสม
เห็นว่าทางเกษตรจังหวัดได้เข้ามาช่วยดูแลด้วย ได้ดูแลด้านไหนบ้างคะ
ไม่ว่าจะเป็นการ ดูแลพืช หรือว่าใช้นวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีเพื่อประสิทธิภาพของเกษตรกรนะครับ
ค่ะ วันนี้ได้ความรู้มากเลยค่ะ ขอบคุณพี่สุมากนะคะ ทุเรียนหมอนทองเขาบรรทัดจังหวัดตราด มีลักษณะผลที่ยาว หนามไม่ใหญ่และถี่ น้ำหนักจะอยู่ที่ สองถึงหก กิโลกรัม ร่องพูชัดเจน เนื้อทุเรียนจะหนา สีเหลืองอ่อน เนื้อแห้ง เมล็ดลีบ รสชาติออกหวานมัน ถ้าผลสุกจะมีกลิ่นหอมมากๆค่ะ ผลผลิตที่นี่นะคะจะออกตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงมิถุนายนค่ะ ถ้าใครที่อยากกินทุเรียนที่มีเนื้อแห้ง หอมหวานมันอร่อยมีคุณภาพนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดผลไม้อัตลักษณ์ไทยจากจังหวัดตราดค่ะ ทุเรียนหมอนทองเขาบรรทัด
เห็นไหมคะว่าหลากหลายเรื่องทีเดียวค่ะที่ทำให้การทำการเกษตรในยุคนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะแค่เราติดตามคนไทยหัวใจเกษตรทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นเองค่ะส่วนในช่วงหน้าไปติดตามเรื่องราวดีๆจากทางด้านมกอชกันบ้างแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นสักครู่กลับมาค่ะ